ได้เดี๋ยว
กดแล้วมัน กดแล้วมันไม่ขึ้น
แล้วนี่กำลังเขาสร้างไงเดี๋ยวลองดูก่อน
อ๋อ
มันดูสร้างโลกใหม่เลย
ลูกใบที่สองนะ
เออนี่มีโลกสองใบ
เฮ้อเฮ้อ
มีขึ้นบอกไหม
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
เออนี่ใส่รหัส1234ได้
สองสามสี่
อ่า
โอเค กำลังเข้า
อะไรใช่ไหม
รอมัน เออเข้าแล้วเข้าแล้วกำลังเข้า
1 2 3 4เพื่อนหนูตั้งรหัส1 2 3 4
เออ
ดูแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนก็ บอกว่า แล้วทีนี้เพื่อนก็ งง แล้วทีนี้
เอ้ยปลายมาแล้วว่ะปลายอยู่ไหนวะ
ทำไมเสียงนี่จมน้ำวะ
เออนี่หาไม่เห็น
เฮ้ย ทำไมเสียงนี่มันจมน้ำวะดุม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 อยู่นี่ เฮ้ยนี่จมน้ำนี่จมน้ำ
เจ้าของอยู่ไหนเนี่ย
ไหนวะ
เอามาแล้ว เอ้ย อันนี้วันนี้
เฮ้ย
ไหนดูที่ตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อยาวถึงวันเนี่ยอภิษอะไรเนี่ย อ่ะ อภิชิต
<laughs> เอ้ยมันชื่อตามอันนั้นหรือเปล่า Steam ไหมน่ะ
ของนี่ชื่อว่าอะไร
New Away G
นั่นถือว่าโคตรตึงเอาเวจีอ่ะ
ดูไอ้หัวกล้วย
เก็บของเก็บของเก็บของ
เฮ้ยมันย่อไงวะ เฮ้ยกล่องเว้ย
เดี๋ยวเราต้องทำค้อนก่อนนะเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนดิ ของก็หายังยาก
กดชิปเลย กดชิปแล้ว ครับของ
เฮ้ยเรือเรามันใหญ่แต่วะ
กดตัวไหนวะนี่ลืมว่ะ อ่า มันปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไอ้บุกไอ้เนี่ย คล้ายๆเหมือนพับจีได้
ตรงไหนเอาตรงไหน
ไอ้ ไอ้ ลูกศรชี้น่ะ ลูกศรน้อยลงอ่ะตะเลิดตรงตัวเอ็มน่ะเห็นไหม
ตรงไหนวะ
กดได้ยัง
ไม่เห็นเว้ยปุ่มไหนของเอง
เห็นตัวเอ็มอ่ะ
ตัวเอ
ข้างๆตัวเอ็มอ่ะ
ข้างตัวเอ็ม ข้างๆอ๋อ
กดได้ยัง
ไอ
เออมุมนี้ นี่ก็ไม่รู้เลยมันเรียกมุมมองอะไรอ่ะ
เว้ย
แต่ว่ามุมนี้มันจะ
แต่มองยากว่ะ
โจม มันจะโจม
มุมนี้มัน อะไรนะ
มันจะโจมตีฉลามไม่ได้มันต้อง บุคคลที่หนึ่ง
ทำไมล่ะ
นี่ลองแล้ว
เฮ้ยนี่โหดอยู่แล้ว แต่นี่เกี่ยวของไม่โดนแล้วว่ะมุมนี้
แต่ว่ามันเก็บของในระยะไกล
เหรอ
มุมเนี่ยเออ
หมายถึงว่า
เก็บของได้อย่างไกล
กด E เก็บของอ่ะนะ
ใช่ ข้างหน้ามีเกาะ
เออมันเจอเกาะง่ายแท้นี่ลองเข้ามาเล่นอยู่ประมาณ2-3 ที แป๊บเดียวแป๊บเดียวเจอเกาะอีกอะ
ไม่ค่อยมีของหรอก
อ๋ออย่างน้อยก็ ขึ้นไปเล่นไง อยู่แต่บนเรือก็เบื่อแล้วอะ ทำไมนี่ตัวนี่มันหน้าตาแปลกๆวะ หน้าเหมือนผู้หญิง
เออนี่ผ่าน เออนี่ผ่านหลาย quest แล้วนี่เลยได้ตัวผู้ชายมาใช้
เอ้ยนี่เป็นตัวผู้หญิงเว้ย ไอ้นิวมันจะทำอะไรกูไหมนี่
โอ้ย ไม่งามจักหน่อยเลย
เอาอยู่บนโลกสองคนก็ดิเอานิวทำไง
เออเธอมีกันสองคนเธอจะทำไม
เออเนี่ยแล้วอยู่บนท้องทะเลด้วยเนี่ยเห็นไหมอยู่กันสองต่อสองนี่ทำไงแล้วนี่เป็นผู้หญิงอีก
นี่ชักว่าวดีกว่า
<laughs> ไม่พูดงั้นวะ พูดงี้มลงไปฉลามเด็กเลยนิว
นี่ชักว่าวชักว่าวโชว์เลย
เออ ลูกเธอ ลูกอยู่เธอ
<laughs> ลูกอยู่ไอ้ตายมึงนี่
เอาเดี๋ยวเออ โทษโทษโทษ
ลูกเธอ
ลมมันแรงก็เลยแบบเดี๋ยวหาว่าวติดไฟวิบวับ เออนั่งแบบ
อันนี้ยังไม่ตอนกลางคืน
เอ้าลมมันแรงก็เลยวิ่งว่าวได้
อันนี้สภาพนี้น่าจะโดนฉลามงับแล้วมั้ง
ไม่โดน เออโดนจริง เออไอ้ทำอะไรไม่ได้
เอ้ย ฉลามแล้ว
ทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เอาไปกินซะ
ต้องรีบเก็บของก่อนตอนนี้
นี่มีอะไรนี่มีแต่เอ้าวิ่งชนกูอีก
มุมมองนี่ไม่ถนัดด้วย
แต่นี่เล่น
ว้ายโดนกัด
มุมมอง first person มันก็ไม่เป็นอะไรนะ เกมเนี่ยนี่ลองเล่นละ
แต่มันไม่มีอาหารมันมีอาหารไหม
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเก็บของง่ายกว่าเว้ยมุมเนี่ย
ตั้งไม้ ใช้ไม้ที่สองอันเหรอ
เออ
เฮ้ย ไอ้ขี้ขโมย
จากข้างล่างเราต้องไปขุดหินน่ะ ต้องเอาหินก่อนน่ะทำอาวุธน่ะ
เรายังไม่มีอะไรหรอก
ใช่ ขวานเขินก็ยังไม่มี
ใช่ นี่ได้แต่ฟาร์ม
เมาไหมภาคเลย
ฮะ
เมาไหมเมาแพ้ไหม
ไม่ไม่ไม่ ภาพมันแบบออกแนวการ์ตูนเว้ยมันดูง่าย
เออนี่เอาของก่อน
อยู่เลย
ไปไปโดนเว้ย
หลามอยู่รอบแนวตลอด
เออแล้วนิวได้ของเนี่ยเดี๋ยวนะครับ รังนก
รังนก
นุ้ยต้องทำโต๊ะคราฟก่อน เราใช้ไม้อย่างเยอะ
รังนกต้องครับรังนกก่อน เรือใหญ่ขึ้นนะ
เธอเนี่ยนี่ว่ามันเชิญง่ายกว่าละไอ้กินเฮลหลายเลยทั้งนั้น
ง่ายกว่าระบบมันดีกว่า
แค่ เออ
มันอัพไปไกลกว่ากินฮิลแล้วแต่กินฮิลมันก็อัพจบแล้วนะ
แค่สร้าง
อัปเดตอะ
เออแต่ว่า
เกมคนละค่ายยังว่าแหละ
เล่นยาก
ไม่ของจริง
เกมความจำนิดเดียว
เออแต่ว่าแมปยังใหญ่อะ
อืม
หรือจะไปแยกอะไรกันล่ะ
ตีกันได้ไหม
ต้องรอมีดเดี๋ยวเราลองดูมีดโอ้ย
ก็ยากอยู่เนาะอะไรเจอเกาะอีกเลยหรือว่าเกาะเก่าวะ
ก็เกาะผ่านไปแล้ว
เหรอ
ก็มันเป็นวันสิ้นโลกเนอะ แบบว่าของมันก็กระจายมาจากบ้านแบบบ้านพัง
อ๋อจริงๆว่าอยู่ใต้น้ำ
เออมันจะมีแบบเมืองที่แบบ
อ้าว
โดนน้ำ
จม จมอยู่ใต้น้ำ
แล้วนี่ครับคอนสองอันเลยวู้เซ็ง
แล้วเราก็ติดอยู่บนแพ
ข้างหน้ามีเกาะใหญ่ว่ะ
ว่าลงไม่ได้อยู่ดีแหละ นิวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหา
อยากได้
หิน
เชือกอะ นิวครับหอกให้ดึงวะ มีหอกไหม
เออเออมันทำหอกได้
เออนี่ขาดเชือกนะนี่ไปคราฟไอ้นั่นหมดเลยค้อนคราฟทั้งสองอัน
แล้ว อยากมาแล้ว
เชือกเอาก็เอาใบไม้เก็บใบไม้ไป
นี่คราฟไปแล้วนี่เก็บแล้วนี่ก็คราฟแล้วไง มันหมดโลก
เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวนี้ทิ้ง
เออทิ้งมากัน
มีเชือกเท่าไหร่ อ่ะ
มีอันเดียว มันจะ
เอาไปทำเอา
ว้าฮ่าฮ่า
อีกหน่อยเดี๋ยวเชือกกับใบไม้นี่เราจะไม่ค่อยได้ใช้ละ
เออแล้วมันก็จะเยอะ
เออมันล่นเลยแหละหลังจากทำอันเนี้ยไอ้ตะข่ายดักอ่ะแม่งมาโคตรหลาย ไอ้ที่จะหายากอ่ะพลาสติก
อะไรวะ ได้เชือกขาดไม้ แค่หอกอันเดียวแม่งไม้แผ่นเดียวก็ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวไม่ใช่ตั้งแผ่น
เอาไหมนี่มีไม้เหลืออยู่
เดี๋ยวนี้ฟาร์มเอา โอ้ยาย
โอ๊ย มาชนอะไรแล้วเนี่ย
แป้ง
แล้วทำที่นอนกัน
แป้ง
เฮ้ย เฮ้ยมันเริ่มหิวน้ำแล้วทำกองน้ำกัน
เอ้ยนิวตั้งแบบไหน normal อ่ะ
ธรรมดา
น้ำจะอะไรไม่ได้
กินไม่ได้ค่ะเค็ม
<laughs>
หนูเคยกินแล้วไม่ใช่เหรอเค็มไหมนะ
เค็มค่ะ
เฮ้ยนี่ทำ
บอกนะ
เฮ้ยต้องทำแก้วน้ำด้วยไป
มันมาแล้วนิว ไอ้เฮ้ย
ลูกตา
กินมันดิ
เกือบพัง
ไอ้หลามไม่หลาม
เออ รักษาก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
รักษา
ไม้ยับเลย คือไม้ยับเลย
นี่
อะไร
โหขาดพลาสติกอันหนึงว่ะ
อันนี้ นี่ไม่มีแล้ว
สามลูก รอบเรือเรา
อันนี้มัน ทำน้ำ
ที่กองน้ำต้มน้ำเหรอที่
ใช่ ต้องต้มน้ำกินก่อน
เรือจ้างไขมันตุยอยู่ตอนนี้
โอ้ยเออนี่ขาดน้ำนี่หนาหมด
ตัวนี้ก็จะหิวน้ำเนี่ย
เออหน้ามันจะหมดละ เฮ้ยตายละตก
เรียนมาถึงไหนเนี่ย
อ้าว
อยู่อาหารด้วยมีอาหารอยู่ไหมเนี่ย
ทำได้แล้ว
เฮ้ย
ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บักหลามกัดกู
ปักหลาม เมานี่เริ่มไปแล้วคลิกขวานี่เริ่มไม่อยู่ละ ดีนะซื้อสำรองไว้
เฮ้ย
มืดแล้วล่ะ ขอกินน้ำก่อน
แต่ว่ามันก็เหมือนกันใช่ไหม ปุ๊บ ไม่
ใส่ไฟแล้วมันจุดเองเหรอเอ้ยใส่ฟืนแล้วมันจุดเองเหรอ
ไม่
ใช่
อีจะกดตัว
ไหน
E ก็กดไม่ติดเลย มันอยู่ใกล้ๆมือแหละแต่กดไม่โดนว่ะ
เออมัน ถ้าเป็นอีกมุมมองหนึ่งอ่ะมันก็ได้เลย
อันนี้มันต้องใช้เมาส์จี้ให้ตรง
เอง ไปกินน้ำยัง
ยัง กินได้เลยไหมเนี่ย
เออมันต้อง ต้มก่อนพอต้มเสร็จแล้วมันก็ไปอยู่ฝั่งนี่
อ๋อ
แต่ของเขาแก้วใส่
ไม่มีแก้ว เอาแก้วไหนล่ะ
เอาก็พลาสติกสี่อันหรือเปล่า
นี่ไม่มีเลยพลาสติกสี่อัน
แล้วนี่เอาแก้วนี่ใช่แก้วนี่มีน้ำแข็งเย็นๆด้วย
อืม
อ่ะเอาไปกินก่อน นี่อยู่ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
อ่าแล้วก็ตักกินนี่เห็นไหมมุมนี่ เห็นยังเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ กองเลย
ตักยังไงวะ กดตัวไหน
กดอีนี่ไง
กด E เหรอ
เออแล้วก็ยกกิน
ยกไหนยกก็ E เหรอ
เออยกเก้าอี้ขึ้นเลย
มันกดตัวไหนวะ ลิงกด
กดทุกปุ่มแหละตาย
เฮ้ยเททิ้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไปคลิกขวาดิ
เอ้ยนี่ขี้ขวาไปแล้วนี่เททิ้งแล้ว
โอ้โหกว่าจะต้มเสร็จ
เอาไม้ใส่ไหม
เดี๋ยวนี้
เอ้ยแล้วมันกดตัวไหนที่กินน่ะ
นะ กินก็ทำตัวอีไง
แล้ว
มันกด E ข้างเหรอ
ก็คือของจริงอ่ะ
อีอีหรือคลิกซ้ายวะ
นี่จะกินเรื่องของจริงอ่ะ
คลิกซ้ายหรือคลิกซ้ายกิน
นี่กดคลิกขวาไปแล้ว
นี่เผา
นี่ไอเขาแคกๆแล้วเดี๋ยว นี่จะตายแล้ว
เออขอ หนามืดเด้อ
ได้ยังวะ
หมูใช่ไหม
เออกินได้แล้ว
นี่กำลัง เฮ้ย
เรือก็โคงเคงเนี่ย
เออ ต้มบ่อยๆต้มน้ำเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็ทุกนานเลย
อืม
เนี่ยหนูเพื่อชวนเพื่อนหนูเล่นเกมนี้สิ
ไม่น่าจะ
เอา เฮ้ยมันมาแล้ว
ยังหกนี่ นี่
อ่าฮ่าฮ่า เอาเนื้อมันมากิน
แล้วเราก็จะได้ เหลือ แล้วก็จะเอามาจากไหน แต่เรา
อ่ะเอามาใส่ได้
ถ้าเป็นหมูก็ใส่ได้ ถ้าเป็นหมู
เออหมูกับหมี
หมูป่า
ตอนนี้เราทำอะไรก่อนต้องทำโต๊ะคราฟก่อน
แค่ปิ้งฮุกจะพังแล้วเด็ก ต้อง
ครับครับได้
ไม่พังไวไปวะ
เดี๋ยวนะครับไงวะ นี่ไงครับง่ายเองไม้หนึ่งอันกับพลาสติกสองอัน
อะไร ใช่อะไร
ไม้อันหนึ่ง ไม้หนึ่งอันกับพลาสติกสองอัน
อ๋อ เฮ้ย
เห็นไหม
ของถูกว่ะ ของราคาถูก
เออ
เอา
ครับอย่างง่ายอันนี้ แต่จะไปยากไอ้ตรงอุ้ยได้บูปินว่ะ
ทำไอ้เครื่องวิทยุเหรอ
เออ
ใช่ไหม
โอ้
พับกล่องเก็บของก่อนนะ
ขาดเหล็กอันหนึงว่ะ มีเศษเหล็กไหม
เศษเล็กอันไหนนี่เป็นรูป ไออันนี้เขาเรียกเศษเหล็กไหมวะ
เนี่ยไอ้ที่มันเป็นรูปคล้ายๆเหมือน เนี่ย ไปลองโยนมา เอออันนี้แหละ เศษเหล็ก นี่ครับของอะ โต๊ะครับเอาไว้แบบ วางไหนได้ นี่
เฮ้ยทำไมเรือมันแรงเท่าวะ เฮ้ยนี่หิวข้าวอ่ะ
อ๋อก็เนี่ยนี่เผามันไว้ให้น่ะกิน
อะไรวะ เสียงท้องร้องเอาสักกูหิวตามเลย
นี่กำลังทำอันนี้อยู่ ไม่ได้โอเคตอนนี้เราคราฟของได้หลายแล้ว ที่นอนน่ะทำยากต้องไปหาตะปู
เอ้ยนิว นี่จะหิวตายละ
อ๋อก็ เผาต่อเลย เผา ไม้หมด
นี่คืออะไรวะลูกดินเหนียว
ลูกตีนเหนียวต้องเองต้องไปข้างล่างแล้วต้องไปหาเกาะ
เฮ้ยมันคือก้อนหินเหรอ
อันไหน
เนี่ยนี่โยนไปข้างล่าง
เออก็ เอาเก็บไว้ก้อนหินน่ะ
<laughs> นี่โยนทิ้งแล้ว
ก้อนหินเดี๋ยวไว้ทำ ดอกธนู ทำขวานได้ ไว้ทำขวาน
เฮ้ยอะไรเรา
เอาไปก็ได้ อย่าเอามาเรียนก่อนไป
อะไร
เอามาเรียนเนี่ยเอามาใส่โต๊ะครับอ่ะ กดตัวอีเออแล้วก็
เนี่ย
หยิบหินเข้าไปช่องอ่ะมันจะมีช่องของมันเห็นไหม
หิน
เออ หินจับเข้าไปในเออแล้วกดเรียนรู้อ่ะกด
เนี่ยเหรอ กดเรียนแม่งทุกอันอะกู
เออนั่นแหละ
เรียน
นะ เออ
เอามาคืน เฮ้ยมีมันเผาวะ มันไปอยู่ตรงไหนวะกระเป๋ามันมีกระเป๋าข้างในอีกเหรอ
กดแท็บอ่ะ
ยายมายังหนูยายเช็ค
อ๋อเข้าใจละ
ได้ไปปะ กินอะไรย่าง
เนี่ย โอเค
ดูได้รถยายมายัง
ต้องทำหีบใส่ของก่อน พลาสติกขาดหนึ่ง
เฮ้ย
มายัง มาแล้วไป
เฮ้ยหน้ามืดแล้วหิวน้ำหิวเข่านี่หว่า เฮ้ยไม่มีข้าวกิน โอ้นี่ไง
อาหารได้ยากว่ะ
เฮ้ยเราต้องตกปลาไว้ไป
จะเอาเบ็ดตัวไหนมาตกปลา
อุ้ย
นี่ไงปลาไอหลามนี่ดิ
มันทำง่ายอยู่ที่ตกปลาน่ะเชือก8 อันไม้6 อัน แม้เราผ่านไปตั้งหลายเกาะแล้ว วันนี้ต่อสเปอร์เลยเด้อ นี่มั่นใจปักหักเลยวันนี้
สเปอร์แก
เออเชื่อนี่เด้อ
เชื่อไอ้แก มันจะผสมหามาติดกันเป็นไปไม่ได้หรอกนิวเอ้ย
อ้าว อ้าวล่องเลยเลยวันนี้ เว็บล่องอ่ะเอ้ยนี่มันโกงเว็บแล้ว
เอ้ย
2 วันติดแล้วใครจะไปรู้เนาะใช่ไหม
เออ
ไม่ให้อุ้ยไม้โคตรเยอะ เราเก็บอันนั้นข้างหน้า เฮ้ยข้างหน้ามีของแล้วน่ะข้างบนน่ะ เฮ้ยหาทุ่นวางก่อน
ทำสมอเรือไม่ได้ดิ
ทำไงวะเนี่ย
กูหิวข้าวแกเฮ้ยแม่งกูจะตายแล้ว
เรียนรู้ไปเรื่อยๆเฮ้ย เฮ้ยตายเราก่อน เฮ้ยตอนนี้ทำที่ตกปลาก่อนดีกว่า
เออแม่งอาหารก็น่าแม่งหิวโคตรง่าย
ไปทำอันนี้เด้อทำตัวย่างอีกจากอัน เตาย่างเตาย่าง อุ้ยมีกระดาษมืดแล้ว
โอ้นิดน้ำมืดตาลายค่ะจะเป็นลมแล้ว
โอ้โหเจอได้ตัวใหญ่อีก
เตาย่างจะเอาไปไว้ไหน
มันจะมีตัวใหญ่กับตัวหน่อยเอาไว้ตรงไหนก็ได้ตรงมุมก็ได้
ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้ที่ครับ
กดแท็บไง
รู้กดแล้วแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ในโหมดอาหารน่ะอันแรกอ่ะ
โอ้โหนี่ขาดเศษเล็กเว้ย เชือกก็ไม่มี
มีเศษเหล็กอยู่ เดี๋ยวนี้ นี่เอาปลาใหญ่เก็บไป
เออนี่ขาดแต่เศษเล็กอ่ะหนึ่งอัน scrap
อ่ะ
ขาด NG scrap
นะครับ มันจะตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ย นิวของหาย โยนไปไหน
เอากดผิด จะตกปลาไม่โยนทะเล ปลาสุกอย่างยากเลย
ไปเหรอ
ไม่อาบน้ำแล้วเหรอ
เออ จักมาอาบตอนไหนอาจจะได้ไปชาบูชีสอ่ะ
เออ ไปแม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ
เออ ได้
มันเล่นต่อได้ไหมนี่ถ้านี่ออก
ไม่ มันต้อง เจ้าของห้องออกมันก็ออก
รอเจ้าของ
เออ เฮ้ย แย่งอาหารกินอีกแล้ว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้เอาเบ็ดไว้ก็ไม่ได้ดีกว่า
ไม่ได้หรอก
นี่พวก นี่พ่อสิงนี่กันเลยใช่ไหมนะ
เออเดี๋ยว
คุยกันทุกวันนี้ก็คุยกันแต่กันเนี่ยนะ
เอ้ยเอ้ย
คือตอนแรกก็ จะเล่นกินเฮลอะไรแต่ว่ากินเฮลมันไม่ไหวไอ้ปลายมันเมา
ไปเมา
ไปกดชิปด้วยกดชิปวิ่งด้วยอ่ะ ปลายมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะตายแล้วไอ้เดี๋ยว เฮ้ย
เหลือแต่
มันทำไงวะ
กดชิป เออ
เฮ้ยสัตว์เอ้ยตายแล้วนี่เลือดเหลือนิดเดียว จอฟ้าแล้วจอมืดแล้ว
เฮ้ยลืมเอาน้ำกองไว้เราต้องกองน้ำไว้ตลอด ปลาน่ะปลาซุกแล้วกินปลาเด้อ
อ่ะถ้านี่ตายนี่ไปเกิดไหนนี่
ก็เกิดบนเรือนี่แหละเฮ้ยมันไม่มีที่นอนนี่หว่าต้องเอาที่นอนก่อน
เออ เออ
เฮ้ยปลายตาย
กูโดนฉลามกัดตั้งสองทีเนาะเออ
เฮ้ยอันนี้ช่วยได้นี่หว่า
ใช่ได้เหรอ
เฮ้ยมันต้องหาที่นอน ตายก่อนเพื่อนรอ
โดนไม่ปล่อย
ที่นอนก่อน
มึงไม่ปล่อยเพื่อนตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่หาที่นอนก่อนนี่ซับที่นอนก่อน
อ่ะ
ชีวิตไม่เหลือ
โอ้
ไปไหมเนี่ย
อะไรละ
โห เฮ้ยนี่เดี๋ยว
กินเนื้อย่างนะ
นี่ไม่มีเศษเหล็กทำที่นอน
จะได้เกิดไปเอง
จะอยู่บ้านเหรอ
โอ้ย
อยู่คนเดียวเหรอ
นี่จะไปทำไงวะเนี่ย
ทำไมมันหมดบ้านเลยนะ
ยอมของหายไหมล่ะ
แป๊บนึง
ไปซื้อเค้กให้เป่า
ของหาย2 ใน 3
เออมันจะหายครึ่งนึงอ่ะอย่างของที่เราใช้อยู่แบบเต็มเต็มก็หายไปครึ่งหลอดอ่ะ
เออ
อ่ะยอมก็ยอม เพราะมีขาดตำปูตั้งสามอัน
โอ้ของหายหมดเลยว่ะ แกปปิ้งหก
เอออันไหนมัน อันไหนใกล้แตกแล้วมันหายหมดเลย มันก็ยาก ยากอยู่อ่ะ ต้มน้ำรอ
มันยากตรงตอนแรกนี่แหละ อาหาร
ใน ช่วงแรก มันยังได้เตาน้อยอยู่ไง เดี๋ยวถ้าตัวเองรู้ว่าตัวเองจะตายเอาของเก็บก่อนเลย
จะไปเก็บไหนก่อน
เก็บของเลย
ของไม่มีมองให้เก็บในกล่องเออว่ะเฮ้ย
นี่ไงกล่อง เนี่ย
เพิ่งเห็นว่ะ เฮ้ย เอาค้อนไปเลยมีสองอัน
อันนี้ก็จะพังแล้วเองทุกนี่ มันยากช่วงแรกเนี่ยเรายังต้องขึ้นเกาะให้ได้ก่อน มันจะได้มีไม้มีอะไร
ตึ๊กนี่ครับอะไรไม่ได้ละ ของหายหมดเลย
โอเคไปแค่นี้ก่อนนะ
อ่าโอเคออกเลยออกเลย
เออเดี๋ยว กลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้ทักหา
เออเออ
เซฟก่อน